ทุ่มไม่อั้น เปิดหลักฐานโอนเงิน เต้มงคลกิตติ์ให้ทนายกฤษณะ แถมแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาคู่ อัจฉริยะ หลังจากที่ทนายกฤษณะ อดีตทนายคดีแตงโม ร่ำไห้ต่อหน้าสื่อ หลังถูกแม่แตงโมสั่งเปลี่ยนทนาย โดยให้เหตุผลว่าไม่โกรธหรือน้อยใจคุณแม่ และเข้าใจอยากให้คดีออกมาเรียบร้อย ยอมรับเข้ามาทำคดีนี้ก็เพราะหวังปลดหนี้ ไม่ได้หิวแสง แต่ประสบการณ์ยังน้อย ตนดีใจที่มีคนให้กำลังใจเยอะ ทางด้านนายมงคลกิตติ์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่าผมขอแต่งตั้งทนายกฤษณะเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ด้านกฎหมาย มีหน้าที่รับผิดชอบหาหลักฐาน หาความจริง พูดความจริงของคดีน้องแตงโมต่อไป จนกว่าคดีจะสิ้นสุด พร้อมโพสต์จดหมายแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งนอกจากจะมีชื่อของทนายกฤษณะแล้ว ยังมีชื่อของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้พบว่าเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา ภรรยาของนายมงคลกิตติ์เคยโอนเงินให้ทนายกฤษณะเพื่อสู้คดีแตงโม โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพหลักฐานการโอนเงินลงในเพจ Facebook ส่วนตัว โดยระบุว่าคุณพัฒนานฤทธิ์ชัยเรืองเดชภรรยาสสมงคลกิตติ์มอบเงิน 60,000 บาทให้ทนายกฤษณะสู้คดีให้แตงโม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ